มามาครับ มาอีกหนึ่งงานนะสำหรับคันนี้ Toyota Vigo นะฟังเสียงกันนะครับ เอฟ ซี นะครับไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะ แล้วก็ลืมเติมน้ำมันเครื่องนะครับทำให้เครื่องยนต์นะคันนี้ พังเสียหายนะครับ ไปดูนะ คันนี้ มีอะไรที่พังเสียหายข้างในบ้างนะครับผม มาดูนะหลังจากที่ทีมงานของเรานะครับ ยกเครื่องยนต์ หรือออกมาชำแหละเป็นชิ้นๆชิ้นๆนะครับ เสียงที่ดังนะเกิดจากชาร์ปนะครับ ไม่ละลาย ติดกับข้อเหวี่ยงนะครับ นี่ โอ้โห ชาร์ปละลายทุกอันทุกสูบนะครับ นี่ตัวไหนหนักสุดนี่จะไหม้เลยนะ นี่ตัวนี้ต้องเปลี่ยนทั้งทั้งก้านนะครับ นี่ ตัวนี้ เบื้องต้นนะเราจะนำข้อเหวี่ยงให้ให้ให้ลงกลึงเช็คก่อนนะครับว่า เจียได้ขนาดไหนนะ แล้วก็ เสื้อสูบนะครับ นำไป ทำใหม่เลยนะ ปัดเงานะครับ หรือว่า เช็ค ปรับเมนนะครับ ของข้อเหวี่ยงด้วยนะฮะ คันนี้ ก็ต้องทำการ overhaul ใหม่นะ ยกลงมาขนาดนี้แล้วนะครับ ยังแหวนนะก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก้านสูบนั้นเปลี่ยนแน่นอนนะ เพราะว่าเป็นรอย เอ่อ เนี่ยนะ มันเป็นรอยลึกเลยครับ กินเข้าไปเลยในเนื้อ นะ ถ้าเราใส่เข้าไปก็เสี่ยงหนึ่งเสียงดังสองเครื่องพังอีกนะครับ เปลี่ยน ก้านสูบนะบูทเบิร์ดตีสลักสลึกเปลี่ยนใหม่นะครับ สาเหตุเกิดจากน้ำมันแห้งหรือลืมเติมนั่นเองนะ ไม่มีน้ำมัน เข้าไปเลี้ยงในเครื่องยนต์เครื่องยนต์เลยพังนะครับ อันนี้ มันมันมันลืมกันได้นะ แต่แต่แต่ แต่ลืมอันนี้มันโอ้โหไม่ไหวนะลืมเติมน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ลืมเติมนะ โอ้เสียตังค์โดยไม่น่าเสียนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจัดชุดนี้ส่งลงกลึงนะฝาต้องฝาสูบทำใหม่หมดแล้วครับ ถ้าลื้อมาแล้วนะฮะ เอาให้จบไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาลื้อกันอีกรอบนึงนะ วิ่งไป ใช้งานสักเดือนสองเดือนควันขาวควันไหลอีกไม่เอานะครับทำให้จบไปเลยนะวาล์วทำใหม่เลยนะครับผม มาดูนะ ข้อจัดการใหม่เลยนะครับ ว้าว วับวับวิบวับนะ เจียเพิ่มไซส์นิดหน่อยนะครับ สำหรับ ข้อเหวี่ยงใน Vigo คันนี้นะฮะ ก็ลูก ลูกสูบนะครับ ลูกเดิมไม่เสียไม่เบียดนะฮะ ประหยัดตังไปนะครับ มาดู การประกอบทุกครั้งนะจะเสียไม่เสียผมเช็คหมดนะครับเพราะว่า ใส่เข้าไป ความรับผิดชอบคือของผมนะสตาร์ทขึ้นมามีเสียงดัง น้ำมันไหลน้ำมันหายน้ำมันรั่วนะฮะอันเนี้ยความรับผิดชอบมันเกิดกับเรานะครับ จะบอกว่าไม่ทำไม่ได้นะ ผมเช็คใหม่ให้หมดฝาทรงฝาสูบอัดน้ำเช็ครั่วนะไกวงไกวาล์วซีวงซินวาล์วจัดการใหม่หมดนะครับ อันเนี้ยต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าเพื่อลดความเสี่ยง รถจะกลับมาหาเราอีกรอบหนึ่งนะถ้ามาอีกรอบนึงผมเจ๊งเลยนะครับขาดทุนยับนะครับผม ดูนะที่ เอฟ ซี ถามว่า วาล์วนะ ฉีดน้ำมันนะแล้วแต่จะเรียกนะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ถามว่าอยู่ตรงไหนไม่ถ่ายให้ดูนะนี่นี่นี่เขาวางอยู่ในนี้เลย นะครับ แบบนี้นะ พอน้ำมัน เดินทางมานะมันจะ รูมันจะเล็กลงนะครับปุ๊บจะกลายเป็นการสร้างแรงดันแล้วก็ฉีดขึ้นมาบนฝาสูบนะประมาณนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องถอดเก็บนะเดี๋ยวเป็นปัญหานะครับ หายอีกบรรลัยอีกนะ แล้วก็ที่บอกไปคือ ก้านสูบนะ ตอนนี้ไปหาเชียงกงมาได้แล้วหนึ่ง นะครับ บูท สลักลูกสูบเปลี่ยนนะครับบูทตีใหม่ชัดเจนนะครับผม เสื้อสูบปัดเงานะครับ เดี๋ยว ให้ทีมงาน ประกอบเข้าไปนะเข็มน้ำมันใส่เข้าไปแล้วเนี่ยตอนนี้รออะไรอยู่แหวนลูกสูบนะครับ ภาพรวมภาพรวม ชุดอะไหล่นะครับ ของคันนี้แท้หมดนะฮะ ซีลโอลิงนะฮะ เบิกอย่างเดียว นะครับ จุดเล็กๆเปลี่ยนใหม่ให้หมดอยู่ด้านในนะครับ นี่พวกโอลิงพวกซีลนี่ ประเก็นฝาสูบก็แท้นะครับ แหวน ลูกสูบ แท้นะครับ ชัดเจนนะกับการ ประกอบเครื่องยนต์ของเรานะอะไรทุกชิ้นแท้นะครับ โอเค เรามาดูปากแหวนนะครับก่อนที่เราจะ ใส่ลูกสูบเข้าไป นะครับ ห่างนิดหน่อยห่างนิดหน่อยอ้าว สวยนะครับผม นี่ เดี๋ยวให้ทีมงานเราใส่ลูกสูบเข้าไปเลยนะครับ นี่นี่นี่มาดูมาดู นี่นะ จุดที่เขาใส่นะที่ถามกันมานะครับ วาล์วฉีดน้ำมันนะครับ ขึ้นมาเลี้ยงฝาสูบนะฮะ คันก่อนหน้านั้นที่เป็นปัญหาที่ถามมานะครับ คือเปิดฝาสูบมาไม่มีนะวาล์วทองเหลืองตัวนี้ที่วางอยู่นะครับ ชัดเจนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ จะประกบฝาสูบลงไปนะ แล้วก็อัด ปอนนะครับ
อุ้ยยังอยู่เว้ยเอากระดาษทรายดูหน้าเลย
ตัวนี้เราใช้ปืนฉีด นะใช้น้ำยาล้างทำความสะอาดแล้วนะ แต่มันไม่ออก <laughs> คราบฝังแน่น กำลังประกอบร่างนะครับผม เดี๋ยวจัดให้แบบวิงวิง เอาวีโก้คันนี้เครื่องยนต์ ยกลงไปบนรถแล้วนะครับ เก็บรายละเอียดอีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยว ได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับเสียงเบื้องต้น ก่อนหน้านี้คือ ดังมากนะ สาเหตุก็ชาร์ปละลายนะครับ ให้ทีมงานประกอบกันก่อนเดี๋ยวมารอฟังเสียงกันครับผม มาดู Vigo คันนี้นะครับที่เรา Overhaul เครื่องยนต์นะครับ ก็ ทุกคันนะที่ overhaul เราก็จัดการ ให้ใหม่หมดนะฮะ ข้อเสี่ยงที่มันรื้ออีกรอบนึงเนี่ย ก็เข้าเนื้อแล้วนะก็เข้าใจผมบ้างนะครับ ถ้าทำไม่ดีก็ไม่อยากทำออกไปนะฮะ ก็มีปัญหาผมเคยเจอนะครับ ทำบางบางส่วนไปไปเสียอีกที่นึง นะโทรมาบอก โอ้ยช่างรั่วนะโทรมารั่วตรงนั้นตรงนี้เพิ่งไปทำมาผมบอกว่า ให้เช็คดูในบิลว่าเราทำอะไรไปนะ อันนี้ เล่าให้ฟังคร่าวๆนะเอาทีมงานไปสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อยกุญแจรถอยู่ไหม เช็ครายละเอียดเรียบร้อย เอาสตาร์ทดู ซุ่ม อ่ะ คันนี้ ชาร์ปละลายมานะครับ จัดการให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะพร้อมส่งนะ คันนี้ทีมงานเราออกไปวิ่งทดสอบทดลองแล้วนะครับเช็คระบบน้ำแล้วนะฮะ น้ำมันเช็คแล้วน้ำมัน power นะฮะ น้ำยาแอร์ คันนี้ไม่ได้ถอด ปล่อยน้ำยาแอร์ออกนะครับ คอมแอร์สามารถถอดวางไว้ได้นะฮะก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดเปลือง อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ อ่ะ เสียงเครื่องยนต์นิ่งนะคันนี้เรารันไว้ทั้งวันแล้วนะครับ ขอรันอีกหนึ่งวันก่อนที่จะส่งมอบงานนะครับ เพื่อความชัวร์นะฮะ อ่ะคันนี้ปัญหาเกิดจากความไม่รอบคอบนะเลยทำให้เครื่องยนต์พังนะครับ เอฟ ซี เรา อ่าโทรมานะปรึกษา เราบอกให้นำรถเข้ามานะครับ มันมีปัญหาอะไรก็รื้อออกมาดูก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ จากนี้ก็ชาร์ปละลายนะครับ ข้อเกอร์เกียร์ใหม่นะครับปรับเทนปรับอะไรใหม่หมดนะฮะ ก็จบงานนะคันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ งานของออนเครื่องยนต์นะที่สำคัญที่เราบอกไปแล้วว่า วาล์ว ฉีดน้ำมันนะสร้าง แรงดัน ที่ให้ เพลาเข้าเหวี่ยงนะที่ทำในคลิปก่อนนะวันนั้นเราไม่มีเวลาถ่ายนะพอดีงานก็ค่อนข้างจะเยอะนะ พอไม่ได้ถ่าย เอฟ ซี ก็ บอกว่าทำไมไม่พูดให้จบ <laughs> เอ่อทีมงานเราประกอบไปแล้วนะแต่ว่าคลิปนี้เรามีบอกนะครับ ให้ดูเห็นเห็นเลยว่าตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งถ้าลืมใส่แล้วเครื่องยนต์พังนะครับชัดเจนนะครับ โอเคนะกับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ